พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวเลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง บากบั่นพากเพียร และเราจะอ่านในพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าข้อสี่เพื่อเป็นการเตรียมจิตใจ ก่อนที่จะศึกษาในเนื้อหาของบทภาวนาธรรมสำหรับวันนี้นะครับพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยห้าข้อสี่มีใจความว่า จงแสวงหาพระเจ้าและพระกำลังของพระองค์แสวงพระพักตร์ของพระองค์เรื่อยไป และสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ มาจากพระธรรมฮีบรูบทที่หก ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง พระธรรมฮีบรูบทที่หก ข้อหนึ่งถึงข้อสิบสอง มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ เหตุฉะนั้นขอให้เราผ่านหลักธรรมเบื้องต้นแห่งคริสตศาสนาไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ ไม่วางรากฐานซ้ำอีก คือเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตาย เรื่องความเชื่อในพระเจ้า และคำสอนว่าด้วยพิธีล้างชำระและพิธีวางมือและการเป็นขึ้นมาจากตาย และการพิพากษาลงโทษเป็นนิจนั้น ถ้าพระเจ้าจะทรงโปรดอนุญาต เราก็จะได้ก้าวหน้าไปอย่างนี้ เพราะว่าคนเหล่านั้นที่ได้รับความสว่างมาครั้งหนึ่งแล้ว และได้รู้รสของประทานจากสวรรค์ ได้มีส่วนในพระวิญญาณบริสุทธิ์ และได้ชิมความดีงามแห่งพระวจนะของพระเจ้าและฤทธิเดชแห่งยุคที่จะถึงนั้น ถ้าเขาเหล่านั้นได้ชิมแล้วหลงไป ก็เหลือวิสัยที่จะนำเขามาสู่การกลับใจอีกได้ เพราะตัวเขาเองได้ตรึงพระบุตรของพระเจ้าเสียแล้ว และทำให้พระองค์ทรงรับการดูหมิ่นเยาะเย้ย ด้วยว่าพื้นแผ่นดินแห่งใดที่ได้รับน้ำฝนอยู่เสมอ และเกิดมีพืชผักขึ้นให้ประโยชน์แก่คนทั้งหลาย ก็ได้รับพระพรจากพระเจ้า แต่ถ้าพื้นดินนั้นมีต้นหนามใหญ่และหนามย่อยเกิดขึ้นก็ไร้ค่าจนเกือบจะถูกแช่งสาป แล้วในที่สุดก็จะถูกเผาไฟ แต่ดูก่อนท่านที่รัก แม้เราจะพูดอย่างนั้นเราก็เชื่อแน่ว่า กรณีของท่านนั้นมีสิ่งที่ดีกว่าที่ได้กล่าวมา นั่นก็คือสิ่งที่เกี่ยวกับความรอด เพราะว่าพระเจ้าไม่ทรงอธรรมที่จะทรงลืมการงานซึ่งท่านได้กระทำ เพราะความรักที่ท่านมีต่อพระนามของพระองค์ คือการรับใช้ธรรมิกชนนั้นดังที่ท่านยังรับใช้อยู่ และเราปรารถนาให้ท่านทั้งหลายแสดงความตั้งใจจริงเช่นเดียวกันทุกท่าน จนกว่าความหวังของท่านจะประสบความสำเร็จ เราไม่อยากให้ท่านเป็นคนเฉื่อยช้า แต่ให้ตามเยี่ยงอย่างแห่งคนเหล่านั้นที่อาศัยความเชื่อและความเพียร จึงได้รับตามพระสัญญาเป็นมรดก คุณผู้ฟังครับและผมจะขออ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับจากพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อแปดนะครับ พระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อแปดซึ่งมีใจความว่า ถ้าพื้นดินนั้นมีต้นหนามใหญ่และหนามย่อยเกิดขึ้นก็ไร้ค่าจนเกือบจะถูกแช่งสาปแล้วในที่สุดก็จะถูกเผาไฟ คุณผู้ฟังครับและต่อไปนี้จะเป็นการสำรวจและก็ใคร่ครวญ ในเนื้อหาของบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน เรื่อง บากบั่นพากเพียร ซึ่งมีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ มีสมาชิกในครอบครัวหรือเพื่อนคนไหนที่คุณได้นึกถึงเขาเมื่อคุณได้อ่านในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้บ้าง ผู้ซึ่งที่ครั้งหนึ่งเขาเคยเดินร่วมทางไปกับพระเจ้าแต่ตอนนี้เขาหันหลังให้กับพระเจ้าไปซะแล้ว จากพระวจนะธรรมของพระเจ้าตอนที่เราได้อ่านผ่านไปนะครับคุณผู้ฟัง ได้มีข้อคิดแนวคิดที่แตกต่างกันออกไป ความคิดหนึ่งได้บอกว่าในพระธรรมฮีบรูบทที่หกข้อสี่กับข้อห้านั้นได้กำลังพูดถึงคริสเตียนแท้คนหนึ่ง ซึ่งเขาเคยเข้มแข็งในพระเจ้าแต่ต่อมาเขาหลงทางหลงหายไป กับอีกแนวคิดหนึ่งได้บอกว่าคนนั้นเขาเป็นคนเล่นๆไม่จริงไม่จังเขาสนุกกับการเรียนรู้ ทดลองลิ้มชิมรส แม้แต่การมีส่วนร่วมในพระวิญญาณบริสุทธิ์มากกว่าผู้เชื่อ มันเหมือนกับการที่พวกเขาไปออกนัดหรือมีแฟนหลายๆครั้งแต่ก็ไม่เคยตัดสินใจตกลงปลงใจที่จะแต่งงานสักทีหนึ่ง เมื่อเทียบกับสิ่งที่พระเยซูคริสต์ได้ตรัสเอาไว้เกี่ยวกับการที่พระองค์จะรักษาทุกสิ่งทุกชีวิตและทุกคนที่พระเจ้าได้มอบหมายให้พระองค์รักษาเอาไว้ซึ่งได้บันทึกไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อสามสิบห้าถึงข้อสามสิบเก้าผมจะขออ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังในตอนนี้นะครับ พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิตผู้ที่มาหาเราจะไม่หิวและผู้ที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลย แต่เราได้บอกท่านทั้งหลายแล้วว่าท่านได้เห็นเราแล้วแต่ก็ไม่เชื่อ สารพัดที่พระบิดาทรงประทานแก่เราจะมาสู่เรา และผู้ที่มาหาเราเราก็จะไม่ทิ้งเขาเลย เพราะว่าเราได้ลงมาจากสวรรค์มิใช่เพื่อการกระทำตามความประสงค์ของเราเอง แต่เพื่อกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา และพระประสงค์ของพระบิดาผู้ทรงใช้เรามานั้นก็คือให้เรารักษาบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงมอบไว้กับเรามิให้หายไปสักคนเดียวแต่ให้ฟื้นขึ้นมาในวันที่สุด เห็นไหมครับความตั้งใจของพระเยซูคริสต์พระองค์จะกระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระบิดาคือรักษาทุกชีวิตที่พระองค์มอบให้กับพระเยซูดูแลนั้นมิให้สูญหายไปสักคนหนึ่งแต่ให้ฟื้นขึ้นมาในวันที่สุดนั้นแต่ว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นใช่ไหมครับเราก็จะได้ยินว่าลูกแกะหลงหายคนที่หายไปจากทางของพระเจ้าคนที่หันหลังให้กับพระเจ้าเราก็มักจะได้ยินได้ฟังกันบ่อยๆบางคนเมื่อมีปัญหาความเจ็บไข้ได้ป่วยได้รับการรักษา จากพระเจ้าแล้วเขาติดตามพระเจ้าไม่นานเขาก็หันหลังให้กับพระเจ้าเมื่อเขาต้องพบกับแรงกดดันพบกับการถูกปฏิเสธในสังคมในครอบครัวของเขาทุกคนก็ท้อแท้หันหลังให้กับพระเจ้าไปนะครับซึ่งผมก็คิดถึงในพระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมมาระโกในบทที่สี่ ตั้งแต่ข้อสิบสามเป็นต้นไปที่พูดถึงคำอุปมาของพระเยซูเรื่องคนหว่านเมล็ดพืชใช่ไหมครับ การหว่านเมล็ดพืชนั้นผู้หว่านก็หว่านเมล็ดพืชซึ่งคำว่าเมล็ดพืชนั้นก็คือพระกิตติคุณพระวจนะของพระเจ้าก็บางทีก็ตกลงริมหนทางบ้างบางทีก็ตกลงในพื้นดินที่มีหินแต่มีดินน้อยบางทีก็ตกอยู่ในพงหนามคุณผู้ฟังครับซึ่งพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่ตกลงไปในพื้นดินที่แตกต่างกันไปก็จะเกิดผลออกมาแตกต่างกันไปด้วยบางทีก็เกิดผลไวๆนะครับเกิดผลเร็วมากเลยแต่ปรากฏว่าอยู่ได้ไม่นานก็เหี่ยวแห้งไปเหมือนในพระวจนะธรรมของพระเจ้าบอกว่าที่เขาเหี่ยวแห้งไปหรือตายไปนั้นเพราะว่าความกังวลของโลกนี้ความลุ่มหลงในทรัพย์สมบัติความโลภในสิ่งอื่นๆนั้นได้เข้ามารัดพระกิตติคุณรัดพระวจนะให้หายไปจากชีวิตของเขามันจึงแคระแกรนและก็ไม่เติบโตแต่ว่าถ้าเมล็ดพันธุ์พระกิตติคุณข่าวประเสริฐของพระเจ้าตกลงไปในดินดีนั่นหมายถึงว่าตกลงไปในจิตใจของผู้คนที่ได้ยินได้ฟังพระวจนะนั้นและรับไว้เขาจึงเติบโตและก็เกิดผลสามสิบเท่าบ้างหกสิบเท่าบ้างร้อยเท่าบ้างนี่ก็หมายถึงว่าเป็นคริสเตียนที่เข้มแข็งเติบโตอย่างรากลึกและเป็นกำลังสำคัญของคริสตจักรตัวเขาเองได้รับพรแล้วตัวเขาก็เป็นพรต่อไป คุณผู้ฟังครับเมื่อพูดถึงเรื่องนี้เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ที่จะมีหัวใจเหมือนน้ำพระทัยของพระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ปรารถนาที่อยากจะให้คนเหล่านั้นที่หลงทางไปให้หันกลับมาหาพระองค์อีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพระองค์ไม่ต้องการให้ใครพินาศสักคนเดียวเหตุฉะนั้นเราทั้งหลายต้องทุ่มเทในการเอาจริงเอาจังอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้นและหาทางที่จะหนุนใจให้เขาเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าครับ ขอบคุณพระเจ้าเพราะว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเราที่จะตัดสินว่าใครจะมีทางกลับตัวได้หรือใครไม่มีทางกลับตัวได้ กับผู้ที่ครั้งหนึ่งเคยอยู่กับโบสถ์เคยอยู่ในพระเจ้าแต่ตอนนี้ไม่อยู่แล้วหลงหายไปแล้ว การตอบสนองของเราควรจะเป็นเพียงแค่การอธิษฐานเผื่อพวกเขาแต่ละคนด้วยสุดจิตสุดใจของเรา และมีความเชื่ออยู่เสมอมีความหวังอยู่เสมอเพราะพระเยซูทรงรู้จักทุกคนที่เป็นของพระองค์และเมื่อเขาเป็นของพระองค์จริงๆคนเหล่านั้นเขาจะจำเสียงพระองค์ได้เมื่อพระองค์ร้องเรียกหาเขาเขาเป็นแกะของพระองค์แล้วเขาก็จะติดตามผู้เลี้ยงแกะของเขาที่เขาคุ้นเสียงของพระองค์เราอธิษฐานเผื่อเขาต่อไปเพราะว่านั่นเป็นหน้าที่เป็นการทำงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะเร้าใจเขาให้ตอบสนองต่อการทรงเรียกร้องของพระวิญญาณบริสุทธิ์คือเสียงของผู้เลี้ยงแกะของเขานั่นเองครับ คุณผู้ฟังครับในช่วงนี้ผมอยากจะเชิญชวนคุณผู้ฟังที่จะได้ใช้เวลาภาวนาอธิษฐานร่วมกันครับ ข้าแต่พระเจ้า วันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอบพระคุณสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่สอนข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะระมัดระวังในการดำเนินชีวิตติดตามองค์พระผู้เป็นเจ้าจะไม่จับคันไถแล้วหันหลังกลับ จะไม่หันหลังให้กับพระเจ้าจะไม่เป็นแกะหลงที่หนีไปจากทางของพระเจ้าแต่จะพยายามยึดมั่นดำเนินชีวิตตามรอยพระบาทของพระเยซูใกล้ชิดกับพระองค์ฟังเสียงเรียกของพระองค์ตลอดเวลาเพื่อว่าชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายจะไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของมารซาตานที่เป็นเหมือนสิงห์ที่คอยวนเวียนคอยที่จะตะครุบกัดกินข้าพระองค์ทั้งหลายแต่ข้าพระองค์ทั้งหลายระลึกถึงพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายหลายๆคนที่เขาเคยเชื่อในพระเจ้าเคยลิ้มชิมรสแห่งพระกิตติคุณแห่งความรักของพระองค์ได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์มาแล้วแต่บัดนี้เขาอาจจะหลงทางไปจะเนื่องด้วยเหตุใดก็ตามทีขอพระเจ้าเมตตาให้โอกาสแก่เขาที่หูของเขาจะตอบสนองการทรงเรียกของพระองค์และกลับมาสู่อ้อมกอดของพระองค์ต่อไป ขอให้คำอธิษฐานเหล่านี้เป็นจริงและเกิดขึ้นในชีวิตของพี่น้องของข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดไปด้วยอธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน คุณผู้ฟังครับทางโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ขอบคุณพระเจ้าครับมีพี่น้องมีคุณผู้ฟังได้กรุณาถวายทรัพย์เพื่อสนับสนุนโครงการพันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์ในการดูแลเด็กๆในโครงการนี้นะครับขอบำเหน็จพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงเป็นของทุกทุกท่านที่มีใจระลึกถึงเราและก็อธิษฐานเผื่อแล้วก็ถวายทรัพย์และก็ส่งข้าวของเครื่องใช้มาสนับสนุนโครงการนี้ครับ เอาละครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับไว้กลับมาพบกันใหม่ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ปกป้องคุ้มครองคุณผู้ฟังทุกทุกท่าน สวัสดีครับ
ยินเสียงกระซิบควรแววแผ่วลงมา จากพระวิญญาณถึงสานุศิษย์พระองค์ ทรงตรัสตัดพ้อด้วยห่วงพะวง ตัวเจ้ายังรักมั่นคง ต่อเราหรือว่ากลับกลาย ดูหรือความรักใหญ่ช่างเยือกเย็นลง เจ้ามัวลุ่มหลง ยศศักดิ์ทรัพย์สินงมงาย เจ้าสัมสะสมสิ่งบำเรอกายเริงโลดในเหวอบายวิญญาณต้องตายเสียเปล่า ลืมหมดสิ้นความรักสูงสุดล้ำดวงจิต สุดดวงชีวิตสุดความคิดภักดีต่อเรา เจ้าลืมแม้รักเพื่อนบ้านของเจ้า เคยสัญญาต่อเราจะรักเพื่อนบ้านเท่ารักตน จงคิดพินิจด้วยจิตตวิญญาณเชื่อฟังคำขานและยำเกรงในพระองค์ เร่งปรับปรุงตัวให้บังเกิดผล เป็นแบบอย่างสาธุชน สมที่เป็นศิษย์ของเรา ลืมหมดสิ้นความรักสูงสุดล้ำดวงจิต สุดดวงชีวิตสุดความคิดภักดีต่อเรา เจ้าลืมแม้รักเพื่อนบ้านของเจ้า เคยสัญญาต่อเราจะรักเพื่อนบ้านเท่ารักตน จงคิดพินิจด้วยจิตตวิญญาณเชื่อฟังคำขานและยำเกรงในพระองค์ เร่งปรับปรุงตัวให้บังเกิดผล เป็นแบบอย่างสาธุชน สมที่เป็นศิษย์ของเรา